เลย
มันคือน้ำตาล
เชลซี EP 3
น้ำตาลไปปั่น
จากไก่ข้าวเหนียวไก่เป็นสายไหมอร่อยปะ กินหมดไหมคิดว่ากินหมดไหมคนเดียวห่อหนึ่งอะหมดด้วยสุดยอด
หมด
โอ้โหกิน
ไม่มีใครแย่งหรอก
โอ้โหโอ้โห
ไหนอะ
น้ำมะ ไม่ใช่หรอก มันนำเป็นน้ำตาลไงก็คือน้ำตาลไง มันทำมาจากอะไรรู้ปะ
อะไร
น้ำตาลเคยเห็นใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยน้ำตาลไปปั่น
เชลซีไม่รู้จักอิ่ม เชลซีไม่รู้จักอิ่มเลย
มาไหมครับก็ว่า